ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศที่ธนาคารออมสินสาขากุดชุม ถนนวารีราชเดช อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรนะครับ รวมทั้งธนาคารพาณิชย์ทุกสาขาในเขตพื้นที่จังหวัดยโสธร มีชาวบ้านจำนวนมากหลั่งไหลมาขอให้ธนาคารช่วยผูกบัญชีพร้อมเพย์เข้ากับบัญชีธนาคารเพื่อเตรียมรอรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ภายหลังจากที่รัฐบาลประกาศเตรียมจ่ายเงินงวดแรกให้กับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และกลุ่มคนพิการนะครับ เริ่ม ยี่สิบห้า กันยายนนี้เป็นต้นไป ทำให้ธนาคารแน่นขนาดไปด้วย กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และก็ผู้ที่มาดำเนินการแทนผู้พิการ ก็นำสมุดบัญชีธนาคาร และก็บัตรประชาชนมาให้เจ้าหน้าที่ผูกพร้อมเพย์ให้นะครับ ทางด้านเจ้าหน้าที่ธนาคารออมสินนะครับ ก็บอกว่าเนื่องจากมีผู้มาใช้บริการในด้านอื่นๆด้วยดังนั้นจึงต้องจัดคิวสำหรับผู้ที่มาใช้บริการด้านอื่นๆ เพื่อไม่ให้ปะปนกัน แล้วก็มันก็จะล่าช้าส่วนผู้ที่มาขอผูกพร้อมเพย์นั้นเนี่ย ก็จะมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกเพื่อความพร้อมก่อนที่จะถึงคิว เช่น ตรวจสอบว่าบางคนได้ผูกพร้อมเพย์ไว้แล้วหรือไม่ เพราะว่าบางคนผูกเอาไว้แล้วแต่ลืมอะไรเงี้ยนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ขณะที่ผู้สื่อข่าวบอกว่าจากการสอบถามชาวบ้านที่มาขอให้เจ้าหน้าที่ผูกพร้อมเพย์ให้นั้นเนี่ย พบว่ามีประชาชนหอบลูกจูงหลานเดินทางมา บางคนอายุ แปดสิบ กว่าเดินทางมาแต่เช้า เออ มาไกลมากเลย บางคนก็ได้คิว ห้าร้อย กว่าก็มี ทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าหลังจากที่ทราบข่าวว่ารัฐบาลจะโอนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทมาให้กลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการ และกลุ่มผู้พิการ แต่ต้องผูกบัญชีกับพร้อมเพย์ด้วยบัตรประชาชนก่อน ทำให้แต่ละคนไม่มั่นใจว่าได้ผูกไว้หรือยังก็เลยมาให้เจ้าหน้าที่นั้นตรวจสอบให้นะครับ เอ่อ มาสัมภาษณ์คนสักคนหนึ่งนะครับ ผู้สื่อข่าวก็เดินไปหาคำปุ่น สมาจักรอายุ เจ็ดสิบห้า นะครับลุงคำปุ่นนะฮะ เป็นคนอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธร โดยเงินที่ได้จากโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยก็อยากจะ ได้เป็นเงินสด นะ ก็ฝากถึงรัฐบาลว่าอย่าเลื่อนไปบ่อยเลย ไม่ค่อยแน่ใจ <laughs> ตั้งใจจะนำไปจ่ายซื้อข้าวซื้อของตามหมู่บ้านเนี่ยนะ เออ ก็จะมาใช้สอยภายในบ้านซึ่งแต่ละคนต่างก็รออย่างมีความหวังว่าจะได้รับเงินอย่างที่รัฐบาลได้แจ้งเอาไว้ก็รอ จนกระทั่งวันนี้ <laughs> นี่ นะครับ อ้าว ก็ขอให้สมใจนะฮะ